ตอนนี้นะครับช่อง Vazup ของเราเนี่ยได้เปิด Super Thanks แล้ว เพื่อนๆสามารถกดเข้ามาที่คำว่าขอบคุณข้างใต้คลิปของเราและเลือกที่จะให้เราตามที่ใจเพื่อนๆต้องการที่จะให้ได้เลยนะครับสำหรับผมต้องขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรามาโดยตลอดและขอบคุณล่วงหน้าสำหรับ Super Thanks นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยช่องของเราจะมีไม่ได้เลยถ้าเกิดไม่มีทุกๆคนมาคอยให้กำลังใจและคอยดูของพวกเราอยู่สม่ำเสมอ ขอบคุณครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับช่องที่เราคุณทุกอย่างเกิดช่อง Vazup นะครับและในวันนี้ครับเราจะขอพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับ สไปเดอร์ และข้อมูลที่ผมได้รวบรวมมาถ้ามีประการใดเพื่อนๆสามารถเพิ่มเติมได้เลยนะครับหลังจากที่ในครั้งที่แล้วนะครับเราได้พูดถึงตัวละครอย่างคิรีกันไปแล้วและก็ได้คำถามมาว่าใครคือพ่อของเธอทีนี้เราก็มาเจอคำถามใหม่กับตัวละครใหม่ครับใครคือแม่ของเขาคนหนึ่งตามหาพ่ออีกคนหนึ่งตามหาแม่เป็นไงไม่ธรรมดาแต่สบายใจได้เลยครับเพราะพวกเรายังคงพาเพื่อนๆไปหาคำตอบกันเช่นเดิมกับ Miles Socorro หรือ Spider ที่เรารู้จักกันแต่ต้องบอกนิดนึงก่อนนะครับว่าเนื้อหาในส่วนที่เรากำลังจะพูดนั้นมีสปอยนะครับเช่นเคยครับถ้าใครยังไม่ดูแวะกลับมาดูมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับหรือไม่ก็เปิดคลิปไว้แล้วก็ปิดเสียง <laughs> เอาละครับต้องขออนุญาตตรงนี้ก่อนนะครับว่าผมขอเรียกพ่อหนุ่มคนนี้ว่าสไปเดอร์แทนไมล์นะครับเพราะว่าตามถนัดเลยสไปเดอร์เกิดในปี สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ บนดวงดาวแพนโดล่าเป็นมนุษย์เพศชายสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตรเขาเกิดในฝ่ายบุคคลของเฮลเกตครับแม่ของเขาคือแพสโคโลส่วนพ่อของเขาคือไมค์คอริสไม่มีใครรู้หรอกครับว่าความสัมพันธ์ของพ่อและแม่เขาเป็นยังไงเพราะที่เรารู้ก็คือพ่อของสไปเดอร์นั้นเขาคือทหารที่ผู้ที่เจนจบสงครามมาหลายสนามครับไร้พ่ายและไร้บาดแผลแต่ก็ต้องมีบาดแผลบนดวงดาวแห่งนี้นอกจากนั้นนะครับเรายังรู้อีกว่าแม่ของเขานั้นเสียชีวิตไปในการต่อสู้ในศึกของต้นไม้แห่งวิญญาณในครั้งที่ชาวนาวีมีชัยชนะเหนือพวก อาร์ ดี เอ ครับมีคนจำนวนมากมายเลยนะครับถูกส่งกลับไปยังบ้านบนดาวโลกของพวกเขา แต่สไปเดอร์ตัวน้อยนั้นไม่ได้กลับไปเนื่องจากว่าเขาตัวเล็กเกินไปกว่าเข้าไคโอได้ดังนั้นเจ้าหน้าที่ อาร์ ดี เอ คนอื่นๆที่ได้รับอนุญาตให้อยู่บนดวงดาวแพนโดล่านี้พวกเขาก็ได้รับสไปเดอร์มาเลี้ยงเอาไว้ครับ แต่เอาเข้าจริงๆเลยนะครับในใจลึกๆแล้วเนี่ยสไปเดอร์เองมีใจที่ทวินหาครอบครัวที่แท้จริงของเขามาตลอดครับซึ่งเขาไม่เคยจะได้รับมันเลยสำหรับบางคนแล้วนะครับถึงแม้ว่าพวกเขาจะได้ความรักแต่มันก็ไม่ใช่ความรักที่สามารถเติมเต็มหัวใจของเขาได้หรอกครับซึ่งนั่นเองแหละครับทำให้สไปเดอร์นั้นจึงเก็บรูปแม่ของเขาเอาไว้ใกล้เตียงของเขาในห้องของเขาอยู่เสมอ ส่วนสมญานามที่ว่าสไปเดอร์นั้นมาจากไหนเขาได้มาจากการที่เขานั้นปีนป่ายได้เก่งมากๆครับเขาปีนไปตามธรรมชาติถึงแม้ว่าเขานั้นจะเป็นเด็กก็ตามและอีกอย่างหนึ่งนะครับอย่าลืมเรื่องสภาพแรงโน้มถ่วงแพนดอร่าอีกด้วยนั่นจึงทำให้เขากลายเป็นสไปเดอร์อย่างที่เราได้รู้จักกันเลยส่วนถ้าถามว่านิสัยของเขาเป็นคนยังไงสไปเดอร์เป็นคนที่มีจิตใจดีเห็นอกเห็นใจผู้อื่นและก็รักธรรมชาติครับซึ่งจุดที่ว่ารักธรรมชาติเนี่ยมันคล้ายๆกับคิรีเลยทั้งสองคนต่างชอบเหมือนๆกันเลยครับจนกลายเป็นสิ่งที่แปลกประหลาดเนาะ บางครั้งแล้วนะครับสไปเดอร์เองก็พยายามให้ตัวของเขาเองเนี่ยกลายเป็นชาวนาวีให้ได้มากที่สุดครับไม่ว่าจะเป็นการทาสีตัวภาษาและก็วัฒนธรรมเขาเป็นชายที่เข้มแข็งนะครับแต่ก็ไม่เคยยอมแพ้เลยแต่แน่นอนครับว่าเขาก็ยังคงมีจุดอ่อนอยู่และจุดอ่อนนี้เป็นจุดอ่อนที่ใหญ่มากๆในจิตใจของเขาซึ่งนั่นก็คือครอบครัวครับจำ keyword นี้เอาไว้ให้ดีเลยนะครับคำว่าครอบครัวเนี่ยแม้ว่าตัวของสไปเดอร์เองนะครับจะเป็นมนุษย์แต่ในใจของเขานะครับเขาคิดมาเสมอว่าเขาเป็นชาวนาวีเขาเลือกแล้วครับที่อยู่บนโลกของแพนโดร่าถึงแม้ว่าเขาจะต้องสวมหน้ากากช่วยหายใจอยู่ตลอดเวลาก็ตามเขาไม่ค่อยได้ใส่ใจครอบครัวที่รับเลี้ยงเขามาตั้งแต่แรกหรอกครับเพราะว่าเขาสนใจเพียงแค่ครอบครัวของเจคในตอนนี้อ๋อลืมบอกไปครับในคลิปที่แล้วเนี่ยผมอาจจะพูดทำให้ใครหลายๆคนเข้าใจนะครับว่าสไปเดอร์เนี่ยเป็นลูกบุญธรรมของเจคแต่ดั้งเดิมเลยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับทีแรกเนี่ยเขาถูกเลี้ยงดูในแลบของพวกมนุษย์ครับก่อนที่พวกโลอาคิลีและก็น้องทุกตัวน้อยเนี่ยจะคุยกับพ่อและแม่ของพวกเขาและก็เจคนี่แหละครับก็ยอมตกลงด้วยแต่ก็เรียกไม่ได้เต็มปากหรอกครับว่าเจครับเลี้ยงดูเป็นบุตรบุญธรรมเต็มตัวเพราะถึงยังไงแล้วผู้ที่เลี้ยงดูจริงๆก็คือพวกที่อยู่ที่แลบครับสไปเดอร์เองก็ไม่เคยเรียกพวกเจคและ neytiri เป็นพ่อแม่บุญธรรมด้วยนะถึงแม้ว่าตัวของเขาเองอยากจะเรียกมากแค่ไหนก็ตามเขาเลือกที่จะเรียกโดยการให้เกียรติเขาว่าเป็นมิสเตอร์และมิสแซลลี่แทน และในเวลาเดียวกันครับ neytiri เองก็ไม่เคยชอบเขาเลยครับแม้แต่สักครั้งเดียวเธอมักจะมองเสมอครับว่าเขาคือเอเลี่ยนต่างโลกที่บุกมาทำลายบ้านเกิดของเธออาจจะเป็นเพราะว่าพ่อและแม่ของสไปเดอร์ก็เป็นได้ครับที่ทำให้เธอมองอย่างนั้นเอาไปอีกหนึ่งปั้งครับอันดับแรกเลยนะครับการที่เราจะเกลียดใครได้นั้นเนี่ยเราไม่ควรจะมองเขาว่าเขาเป็นลูกของใครแต่ให้มองว่าเขาเกิดมาเป็นใครต่างหาก neytiri ยังสั่งห้ามสไปเดอร์อีกด้วยนะครับห้ามมีปฏิสัมพันธ์ใดๆกับคิรีเด็ดขาดห้ามเลยครับแต่ไม่ว่ายังไงเลยนะครับเหมือนกับเจ๊แกก็ลืมไปว่าสามีของเจ๊เนี่ยก็เป็นต่างดาวนะอย่าลืมนะเป็นมนุษย์นะเจ๊เนี่ยเป็นมนุษย์มาก่อนนะลืมหรือเปล่าชูนิ้วขึ้นมาเจ๊เห็นไหมห้านิ้ว ส่วนเรื่องความสัมพันธ์กับลูกๆคนอื่นๆเหรอ เนเทยังและก็โลอักเนี่ยพวกเขาทั้งสองคนก็ไม่ใช่พี่น้องของสไปเดอร์หรอกครับเพราะพวกเขาต่างมองกันว่าพวกเขาเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีซึ่งกันและกันส่วนทุกเนี่ยเขามองว่าเป็นน้องคนหนึ่งเลยแต่ความสัมพันธ์ที่น่าจับตามองก็คือคิรีกับสไปเดอร์ต่างหากครับเพราะว่าโดยทางเทคนิคแล้วเนี่ยพวกเขาไม่ใช่บุตรบุญธรรมไม่ใช่พี่น้องความสัมพันธ์ของคิรีกับสไปเดอร์เนี่ยเอาจริงๆเลยอาจจะไปได้ไกลมากกว่านี้ในอนาคตก็ได้นะยังไงก็รอติดตามกันต่อไปครับและนอกจากนี้แล้วนะครับคิรียังให้ฉายากับเขาอีกว่าเป็นเจ้าลิงน้อยซึ่งถ้ามองเผินๆอย่างก็ตามนะครับครอบครัวนี้เนี่ยก็อบอุ่นเลยทีเดียว ทีนี้นะครับเราจะมาคุยกันในส่วนที่ spoil ที่ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงกันมากกว่าเดิมเพิ่มเลเวลขึ้นมาหน่อยครับเราจะมาคุยกันครับว่าทำไมสไปเดอร์ถึงช่วยพวกมนุษย์เพราะอะไรทำไมเขาถึงฟังคำของคอลิสส่วนโตเลยนะครับคืออวตารตัวนั้นก็คือพ่อของเขานั่นแหละครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าความคิดเห็นส่วนตัวจริงๆนะผมคิดว่าเพราะว่าน่าจะเป็นเหมือนกับพ่อจริงๆของเขาครับจำที่ผมบอกได้ไหมครับว่าปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของตัวละครตัวนี้ก็คือครอบครัวถึงแม้นะครับว่าความจริงที่แสนจะโหดร้ายก็คือพ่อตัวเองนี่คือใครแต่ลึกๆแล้วครับเรายังคงที่จะรักพ่อและแม่ของตัวเองอยู่เสมอครับไม่ว่าพวกเขาจะเป็นยังไงอันที่จริงแล้วนะครับผมก็คิดนะพ่อแกร้ายนะเว้ยแกอาจจะเหลี่ยมแล้วก็หนีออกมาได้ในตอนที่แกถูกจับตัวไปอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็คิดนะตอนอีกลานเองอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยสไปเดอร์มันเหลี่ยมจัดแน่เลยว่ะคงจะไม่พาไปหรอกอาจจะแบบให้ล่อให้ไปจับอีกลานแล้วก็แอบหนีอะไรประมาณนี้หน้ากากที่ติดตัวเครื่องติดตามเอาไว้มันก็เปลี่ยนได้อะเนาะมันติดตามไปที่หน้ากากแต่ก็ไม่เนาะเขาน่าจะเป็นคนประมาณที่แบบเอออยากทำอะไรก็ทำให้มันสุดอะไรประมาณนี้หรือเปล่าซึ่งผมก็คิดแบบนั้นนะครับแต่ไปๆมาๆเลยคืออ่ะลองสอนลองให้เรียนรู้อะไรประมาณนี้ซึ่งตรงนั้นเองมันก็ดันไปตรงกับบทสัมภาษณ์ของแจ็คแชมเปี้ยนครับผู้ที่แสดงเป็นตัวละครตัวนี้ที่เขาบอกว่าตัวละครตัวนี้มีทั้งความขัดแย้งในตัวครับสไปเดอร์เป็นมนุษย์และในใจลึกๆของเขานั้นก็ย่อมรู้ดีครับว่าเขาเป็นเพียงแค่มนุษย์แม้ว่าเขาจะพยายามทำมากแค่ไหนก็ตามว่าเขาเป็นชาวนาวีแต่สุดท้ายแล้วเขาจะรู้สึกเพียงแค่เขาเป็นเพียงแค่มนุษย์เท่านั้นและที่นั่นจึงทำให้บางช่วงเวลาของเขาเหมือนกับอยู่ที่บ้านครับอยู่กับคนที่เป็นพ่ออยู่กับคนที่มาจากโลกของตัวเองไม่แน่นะครับว่าอาจจะมีอะไรที่น่าสนใจมากกับตัวละครตัวนี้มากกว่าที่เราคิดก็ได้นะครับจำตอนที่เขาบอกกับคอลิสในร่างอวตารได้ไหมครับที่สไปเดอร์ขอให้คอลิสไว้ชีวิตชาวนาวีคนอื่นๆจำได้ไหมครับผมเชื่อนะครับว่าถ้าเป็นคอลิสคนเดิมเนี่ยไม่มีทางครับยิงปั้งแบบไม่สนใจอะไรแน่นอนนั่นคือหนึ่งครั้งครับที่สไปเดอร์สร้าง dynamic ให้กับเรื่องนี้และอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับตอนที่เจ neytiri เนี่ยเอามีดจี้คอที่สไปเดอร์นะครับ ตอนนั้นเนี่ยในช่วงนั้นนะครับเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าคอริสเองก็กลัวว่าสไปเดอร์จะตายเช่นกันนั่นถือเป็นอีกหนึ่งครั้งครับส่วนครั้งที่หนักที่สุดก็คือตอนท้ายเรื่องเลยครับซึ่งในตอนที่เราดูนะครับมันจะเด้งเข้ามาในหัวเรารัวๆเลยครับว่าอะไรอะไรอะไรทำไมเนี่ยเฮ้ยช่วยทำไมแต่ถ้าเอาจริงๆเลยนะครับคำตอบมันอยู่ในตัวของมันอยู่แล้วครับง่ายๆเลยครอบครัวครับสไปเดอร์เองอยู่กับพวกเขามาตั้งหลายเดือนนะครับถ้าเอาตามเวลาในหนังจริงๆนะ มันก็มีบ้างเลยครับเรื่องความสัมพันธ์พ่อและลูกแล้วก็ตัวของสไปเดอร์เองก็ต้องการมาตลอดด้วยและถ้าถามมีบทสัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ไหมก็มีนะครับเจ้าตัวนักแสดงเองก็เช่นเคยครับที่เขาบอกเอาไว้ว่าอาจจะเป็นแบบเออฉันจะไม่ร่วมมือกับเขาแต่ก็คงปล่อยเขาให้ตายไม่ได้อยู่ดีมันอาจจะมีความหวังที่จะให้สไปเดอร์เนี่ยได้สัมผัสถึงครอบครัวอีกครั้งก็ได้ก็นับได้ว่าตัวละครนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับมีความสับสนและซับซ้อนในตัวเองแล้วตัวละครนี้มันจะไปในทางรูปแบบไหนก็คงต้องติดตามรอดูกันต่อไปครับแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับชอบกันหรือเปล่าผมเองก็คงจะต้องรอดูต่อไปครับว่าในท้ายที่สุดแล้วเรือของผมเรือคีรีกับสไปเดอร์นั้นจะล่มหรือเปล่าใครที่จะขึ้นเรือกับผมเชิญครับและปลายทางสถานีของสไปเดอร์นั้นจะเป็นยังไง ก็คงจะต้องมารอดูกันต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub กดระฆังเพื่อพลาดคลิปต่อๆไป กดแชร์ เพื่อเพื่อนของคนนะครับได้มาดูด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ